เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชอ YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ ปี ศูนย์สาม รถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่ครับรถบ้านแท้ๆกับราคาถูกๆเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง รถบ้านราคานี้คุ้มค่าแน่นอนครับ รุ่นนี้อึดทนแน่ เดินทางไกลกันได้สบาย ตัวรถก็สวยสะอาดครับ เดิมโรงงานเลย บอดี้กว้างขวางนั่งสบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีก็พึ่งต่อครับ ใช้กันอีกยาวๆ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ภายในเดิมๆโรงงาน เบาะไม่ขาด เกียร์ออโต้แผงลายไม้ตัว E นะครับ สีสันเงาวิ่งวับเลยครับ ครับราคาสุดคุ้มสนใจใส่ตรงเข้าไปได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ